สวัสดีครับ สวัสดีพี่นาชาว YouTube นะครับ ผ่าโครงสยาม นี่ครับ ยกออกหมดแล้ว ตัวปัญหาอยู่ไหน นี่ นี่ สึกหมด ยกราว
จะมีไอ้นั้นแล้วก็ลูกปืน แล้วก็ อันไหนวะที่หมุนขัดลูกปืนตัวนี้วะ เนี่ย
แล้ว ไอเนี่ย
เนี่ยเป็นล้ออะ
ลูกปืนล้อ
เป็นล้อมัน เป็นไรให้แน่น
แน่นเนาะน่าจะยังแน่นอยู่อะ
แน่น
สปริง
ต่อนี่มัน ใคร
ผ่าไม่เหลือชิ้นดี
ตาบอกอะไรพัง
<laughs> เอาเรื่อง
ตาบอกอะไรเสี่ยงพอให้ บอกเน้นใช้งานครับยาวๆครับ
เน้นใช้งานครับ นี่ครับรถใช้งานจริงๆครับ
งานจริงๆครับ
พังจริงๆครับ ถึงเวลาที่ต้องซ่อมแซม
สองตับ
ต้องทราบ
สองตับ
จะต้องเอาตัวอย่างไปดูไหมเนี่ย
นะเอาไปดิเอาไปดิเอาไปเทียบ มันขัด
อันไหนไม่ดีเปลี่ยน
สอง
กามปู
เอาเกมนะ
สุปเกน
น้ำมันมีไหม
น้ำมันมีน้ำมันมี น้ำมันเพิ่งถ่ายออก
นี่แหละ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นานาชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว โครงนะครับ ไอ้ที่ผมไปย่ำแล้วมันยัก ผมก็เลยถอดเปลี่ยนเฟืองครับ เฟืองบิบเลี้ยว เฟืองบิบเลี้ยวเนี่ยครับ ตัวใหญ่ตัวเล็ก เปลี่ยนยกชุดครับ แล้วก็ลูกปืนเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็ ห่อบังโคลนใหม่ด้วยครับ ทำแล้วทำทีเดียวเลย อันนี้ ไปให้พี่ที่เขาอยู่นครสวรรค์ห่อนะครับนี่งานเนียนมากครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าครับ ตรงก็จะประมาณนี้เลยครับ ผมใช้เป็นลูกเตะด้วยนะครับ แปลงเป็นลูกเตะ ใช้คาร์ดเหมือนเดิมครับคาร์ดก็เอาไว้ใส่เกียร์ครับ นี่ครับส่วนวงล้อ นี่จะเป็นวง 28ครับ13ใบครับตั้ง14ทีแรกมันเป็น14ใบ ตั้ง13ผมไปเอาออกใบหนึ่ง นี่ครับดูรอยครับ อันนี้ก็ขางยกก็จะสั่งมา เป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบเป็นยกทั้งตัวนะครับ สั่งมาใส่ที่หลัง ส่วนเครื่องตัวนี้ เป็น RT 140 14แรงครับ ไม่ได้อัพนะครับ14แรงเดิมๆโรงงาน มีแคมแล้วก็ ปั๊มหัวฉีด สปริง ประมาณนี้ครับ โม่95เอาไปกึ่งครับ เหลือเท่า80นี่ก็ยังเป็น4ครึ่งเหมือนเดิมครับหลัง8ครับ ใช้หลัง8วิ่งเบาครับหลัง8วิ่งเบามาก ไม่หนักเครื่อง นะครับทรงก็จะเต็มๆหน่อยครับ แล้วก็ กุบซิ่งครับ กุบซิ่งตัวนี้จะ 63.7 โล นะครับสภาพก็จะกลางๆหน่อยไม่ได้ล้างครับ ลูกก็เป็นหน้า2ครับ ลูกหน้า2กุบตัวนี้จะปรับ ที่ลูกนะครับไม่ใช่ปรับที่ถาด ปรับที่ลูกครับโค้งก็จะเป็นตรงนี้ครับประมาณนี้เลย นะครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับบิบเดียว ผมเอา ลูกยางออกไปตัวนึงนะครับ นิ่มๆมันจะมีลูกยาง นะครับข้างในนะครับจะมี2ตัว เอาออกไปตัวนึงครับ2ตัวมันบางทีมันฝืดครับ มันเวลาบีบเลี้ยวมันค้างมันชอบค้าง ก็เลยตัดปัญหาออกไปตัวครับ นี่ครับกรงก็จะประมาณนี้เลยครับ ที่ใช้ย่ำนาอยู่ ช่วงนี้ไม่มีงานก็จะว่างๆหน่อยนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ได้ชมครับ ส่วนเพจนี่ นะครับ นี่เลยครับ สั่งมาจากตามนี้เลยครับ โอเคครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ ถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ